สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า ตอนนี้ก็ยังพาเลาะอยู่ป่าอยู่ดงเหมือนอีกเหมือนเคยละค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ตีว่าวันนี้ตีจะไปที่ผาเสด็จนะคะ ตรงที่เพิ่นมีหลายๆ คนมีชื่อลือไว้นะคะ ตีก็อยากจะเห็น ตีก็อยากจะมาสัมผัสเนาะ ในบรรยากาศที่ว่าเพิ่นว่ามีสถานที่หนึ่งนะคะ ที่องค์พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 5 นะคะ ได้มาประทับหรือว่ามา และมีหินศิลาจารึกไว้ให้ดูให้ชมนะคะ ตีเองก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะ เห็นแต่เพิ่นบอกว่าขับรถเลยเข้ามานะคะ ตีก็ละขับเลยเข้ามานี่แหละค่ะ ก็จะเห็นเพิ่นเรียกว่าเป็นศาลนะคะ เป็นศาล แต่ตอนนี้ตียังไม่เห็นเลยนะคะ ว่าอยู่จุดไหนเนาะ ก็ขับรถเลยเข้ามาตามถนนหนทาง เห็นคนก็จะถามคนละค่ะ ว่าอยู่จุดไหนเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ก็ไม่รู้ว่าหลงเข้ามาถึงที่ไหน เห็นกำแพงด้วยนะคะ ข้างซ้ายมือนะคะ ข้างหน้าเห็นคนแล้วค่ะ มีการก่อสร้าง น่าจะเป็นการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะ ทางเข้ามาก็เป็นทางลูกรังเนาะ จุดนี้เป็นทางลูกรังนะคะ อู้ ตีเข้ามามองเห็น ทุกคนรู้ไหม ตีมองเห็นการก่อสร้างที่ใหญ่โตและอลังการมากๆ นะคะ จุดนี้ไม่รู้ว่าเพิ่นสร้างอะไรนะคะ แต่ข้างหน้าไม่รู้ว่าเพิ่นสร้างอะไรเหมือนกันนะคะ แถวนี้กำลังมีการบุกเบิกและการก่อสร้างนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ โอ้โห ทางเข้ามาก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะ เป็นทางลูกรังเนาะ บรรยากาศ เอาละค่ะทุกคนเนาะ ตีขับรถหลงเข้าไปประมาณสักกิโลกว่าๆ 2 กิโลแล้วค่ะ ก็เข้ามาตรงนี้นะคะ ตีขับรถเลยเข้าไปเลยสถานที่ตรงที่เพิ่นเรียกว่าเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นสถานีรถไฟอยู่ที่ผาเสด็จนะคะ ไม่ใช่ตรงสถานี สถานีแท้ๆ ตีขับรถเลยมาแล้วนะคะ ตรงนี้ตีจะเข้ามาที่เพิ่นเขียนว่าผาเสด็จนะคะ ผาเสด็จก็อาจจะเป็น เพิ่นเรียกว่าประวัติศาสตร์ เป็นหินจารึกประวัติศาสตร์อะไรนี่แหละค่ะเนาะ ตีต้องขออภัยนะคะ เพิ่นเขียนว่าศาลาภักดีหรือเปล่า ถ้าตีอ่านไม่ผิดนะคะ ตรงนี้จะมีหินนะคะ จะมีหินแบบเพิ่นเรียกว่าหินโผล่ออกมานะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูง อยู่จุดนี้นะคะ เพิ่นว่ามีหินศิลาจารึกนะคะ ของพระบาทสมเด็จเจ้า หรือว่าเพิ่นเรียกว่าอะไรอ่ะ พระบาท พระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยก็แล้วกันเนาะ ตีไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ถูกนะคะ ตีต้องขออภัยนะคะ นั่นแหละค่ะ ของพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าแผ่นดินก็แล้วกันเนาะ พระเจ้าแผ่นดินไทยรัชกาลที่ 5 นะคะ โอ้ รถไฟกำลังจะมา เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรถไฟมากันก่อนนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ว้าว มาได้ภาพเหมาะเจาะสวยมากนะคะ บรรยากาศรถไฟก็วิ่งผ่านไปแล้วได้ภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่ๆ FC ทุกท่านเดี๋ยวเราถ่ายภาพบรรยากาศบริเวณรอบๆให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะคะเพิ่นเขียนว่าหลวงพ่อผาเสด็จที่ประทับนะคะเพิ่นข้างบนจะเขียนว่าที่ประทับเนาะตอนนี้รถไฟยังไม่มานะคะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศบนเส้นทางรถไฟนี้นะคะก่อนรถไฟจะมาเพิ่นก็จะมีสัญญาณเตือนตลอดเวลานะคะช่วงนี้รถไฟยังไม่มาเนาะพี่ๆ FC ทุกท่านเดี๋ยวตีจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันว่าทำไมถึงชื่อว่าผาเสด็จนะซึ่งมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาตั้งแต่ พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่5เนาะซึ่งเพื่อนว่ามีตาประทับนะคะทุกคนมาตรงนี้ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมอยู่ข้างบนโงนหินนะคะจะมีคือจังว่าแบบเรียกว่ายังไงอะรอยตาประทับเขียนว่าผาเสด็จหรือเปล่าเนาะ ตีเองก็ดูไม่ชัดสักเท่าไหร่นะคะแต่มีคล้ายๆเหมือนตาประทับเอาไว้นะคะทุกคนบนโงนหินข้างบนนะคะเขียนว่า น่าจะเขียนว่าผาเสด็จมากกว่าเนาะพี่ๆ FC ทุกท่านพี่ๆ FC ทุกท่านมองเห็นว่าอย่างไรคอมเมนต์มาบอกตีใต้คลิปได้นะคะวันนี้ในที่สุดตีก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะผาเสด็จนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศก็อย่างที่เห็นร่มรื่นมากๆนะคะธรรมชาติสวยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ประวัติศาสตร์ไทยเลยนะคะที่ตรงนี้จะตั้งอยู่ที่ตำบลทับกวงอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะซึ่งไม่ห่างไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่และซึ่งไม่ห่างไกลจากโคราชสักเท่าไหร่นะคะบรรยากาศก็อย่างที่เห็นสวยงามมากๆนะคะทุกคนน่าอยู่มากเลยนะคะข้างล่างเนาะถ้าพูดถึงเมื่อตะกี้อ่ะตอนที่ตีขับรถเลยตรงผาเสด็จไปนะคะพี่ๆ FC ทุกท่าน ตรงที่เนี่ยค่ะจะมีเข้ามานี่ก็ใครผ่านไปผ่านมาจุดนี้นะคะอย่าลืมเข้ามากราบไหว้ขอพร นะคะท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะจากการบอกเล่าของ ผู้คนอยู่แถวนี้เพิ่นจะเขียนข้อห้ามอะไรไว้หลายๆอย่างนะคะเพิ่นเขียนว่าคาถา บูชาพระปิยมหาราชหรือเปล่าเนาะ เพิ่นเขียนว่าห้ามขึ้นนะคะ เพิ่นเขียนว่านะคะ อันนี้จะเป็นคาถานะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ถ้าหากตีพูดอะไรที่ผิดพลาดหรือใช้คำศัพท์อะไรที่ผิดพลาดไป ตีต้องขออภัยมา ณ ที่นี้นะคะ เพราะว่าบางคำศัพท์เนาะ ตีเองก็ไม่สามารถแบบเรียกว่าอะไรจะออกมาออกนามของท่านให้ถูกต้องทั้งหมด ตีเองไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่หรือว่าจะทำให้พี่น้องชาวไทยไม่พอใจนะ ตีก็พยายามใช้คำศัพท์ให้ถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านนี่แหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดตีเองก็ขอคำแนะนำพี่ๆ FC ทุกท่านคอมเมนต์มาใต้คลิปแนะนำตีในการพูดการจาได้นะคะ เพราะว่าตีเองไม่เคยใช้คำศัพท์นี้ เพราะว่าตีพูดไม่เป็นนะคะ พูดไม่เป็น ตีก็พยายามพูดให้ถูกต้องที่สุดแล้ว ถ้ายังไม่ถูกต้องตีก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แต่พอได้มาเห็นกับหูกับตาตัวเอง ตีเองบอกได้เลยว่ารู้สึกแบบขนหนาวลุกขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ไม่นึกว่าตีเองจะได้มาเห็นมาคราวก่อน ครั้งนี้ตีมาถึงเป็นครั้งที่ 2 แล้วเนาะ ครั้งก่อนตีมาตีก็อยากจะมาเห็นนะคะ เพิ่นเขียนว่าทางเข้าผาเสด็จนะคะ ตีเองก็เลยขับรถมานะคะ คราวก่อนมาไม่ถึงเนาะ วันนี้มาถึงก็ถือว่าเป็นบุญตาบุญวาสนา ไม่นึกว่าจะได้มาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ จะได้มาเห็นรอยประทับที่พระองค์ทรงประทับไว้บนโง่นหินที่เป็นตัวหนังสือที่ใหญ่นะคะ ที่ใหญ่มากเลยนะคะ ตีเองก็ไม่นึกว่าจะได้มาเห็น ทีแรกตีว่าเองว่าก็คิดอยู่ในใจเนาะ อันนี้คือคำว่าคิดอยู่ในใจนะคะ ความคิดคือว่าผาเสด็จ ผาเสด็จคือพระองค์ท่านมาเสด็จมาแล้ว ตีก็คิดว่าเป็นพื้นที่นะคะ เป็นพื้นที่ที่พระองค์ท่านเสด็จมาแล้ว ไม่นึกว่าจะมีตราประทับนะคะ ทุกคน ไม่นึกว่าจะมีตราประทับไว้ในโง่นหินนะคะ ไว้ในโง่นหิน เป็นโง่นหินที่ใหญ่มากๆนะคะ ถ้าไม่สังเกตตีไม่รู้เลย ตีเดินผ่าน 3 รอบ ตีก็ไม่รู้ว่ามีตราประทับอยู่ข้างบนนะ ตีก็เลย แฟนตีก็เลยบอกว่าสังเกตเห็นเหมือนตัวหนังสืออะไร ตีก็เลยซูมโทรศัพท์ดู พาพี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชม และตรงกันข้ามไปนั้นก็คือการขุดเจาะอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงมาที่นี่เราสามารถได้ฟังเสียง เรียกว่าอะไร เสียงการก่อสร้างก็แล้วกัน และข้างล่างที่ตีขับรถเลยไปเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน เป็นการเพิ่นกำลังทำการบุกเบิกการก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งตีเองก็ไม่กล้าจะถ่ายภาพฝากพี่ๆ FC ทุกท่าน ถ้าใครอยากรู้อยากเห็นก็ขับรถเลยลงไปดูได้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นพื้นที่ ตีกลัวจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ย ตีก็เลยไม่กล้าถ่ายนะคะ ตีก็เลยว่าใครอยากเห็นก็สามารถมาถึงจุดนี้แล้วขับรถเลยลงไปดูได้นะคะ อันนั้นคือการหลงป่าและหลงทางจริงๆนะ ตีขับรถหลงลงไปนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับแล้วเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะ ก็อย่างที่เห็นละบรรยากาศเนาะ อันนั้นคือสถานีรถไฟผาเสด็จนะคะ อันนี้จะเป็นเต็นท์คนงานหรือพื้นที่การก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูง น้องหมาวิ่งตามรถแล้วจ้ะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ เจ้าที่วิ่งตามรถอย่างหางจุดตูดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสถานีรถไฟผาเสด็จนะคะ จะเป็นสถานีรถไฟที่อยู่กลางป่ากลางเขาของแท้ของจริงนะ ล้อมรอบด้วยภูเขา แทบจะไม่มีบ้านคนเลยนะคะ บ้านคนนี่จะมีวัดอยู่ค่ะ จะมีวัดแล้วก็บรรยากาศดีมากๆ เลยนะคะ เข้ามาตรงนี้ แต่สิ่งที่ได้ยินคือการก่อสร้างหรือการขุดเจาะอุโมงค์นะ จะเสียงดังไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างหรือว่า และการพัฒนาของเมืองไทยนะคะ โดยเป็นอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงนั่น เข้ามาตรงนี้จะมีวัดนะคะ พี่ๆ ทุกท่าน วัดแล้วก็บรรยากาศดีมากๆ นั่นก็จะเป็นเส้นทางรถไฟนะ ที่ตัดผ่านป่าและภูเขา บอกได้เลย ถ้าใครได้นั่งรถไฟสายนี้ ตีว่าน่าจะบรรยากาศดีมากๆ โดยเฉพาะขั้นตอนช่วงที่ผ่านผาเสด็จเนาะ ที่มีโงนหินโยกออกมาเนี่ย โอ้ เนี่ยภูเขาสลับซับซ้อนสวยมากๆ เลยค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ถ้ามีรถไฟวิ่งออกมานี่ โอ้ คงจะน่าดูเลยนะคะ โอเคนะคะ มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ วันนี้พาบุกป่าบุกดงอีกแล้ว หลงไปนิด